สวัสดีค่ะ พบกับมิ้วเขมสอนหนูขาวค่ะ เรามาพบกันทุกวันอาทิตย์นะคะ เวลาสบายๆแบบนี้ ทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 กับรายการ Drive It Easy สนุกขับ สนุกรู้ รายการที่จะทำให้คุณผู้ชมได้รู้ถึงวิธีการขับรถ การดูแลรักษารถแบบง่ายๆ ถูกวิธีค่ะสำหรับผู้ที่ใช้รถหลาย ๆ ท่านนะคะ อาจจะมีความเชื่อว่าก่อนจะดับเครื่องยนต์ จะต้องปิดแอร์ก่อนเพื่อยืดอายุการใช้งานของรถเรา แต่ผู้ใช้รถบางส่วนก็มองว่าไม่จำเป็นจะต้องปิดแอร์ก่อนจะดับเครื่องยนต์ทำให้เกิดความสับสนนะคะ ว่าจริง ๆ แล้วควรจะทำยังไงกันแน่ วันนี้มิวจะมาไขข้อสงสัยเหล่านี้ค่ะ สำหรับความเชื่อที่ว่าจะต้องปิดแอร์ก่อนดับเครื่องยนต์ เป็นความเชื่อที่ถูกต้องนะคะ แต่เฉพาะรถที่ไม่มีระบบหน่วงเวลาสำหรับเปิดแอร์ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถยนต์รุ่นเก่าๆค่ะ เพราะในรถรุ่นเก่าที่ไม่มีระบบหน่วงเวลาสำหรับเปิดแอร์นั้น เมื่อเราสตาร์ทเครื่องยนต์ ระบบแอร์จะเริ่มทำงานทันทีทำให้เมื่อสตาร์ทเครื่องยนต์จะเกิดไฟกระชาก และมีการใช้กำลังไฟมากขึ้นค่ะซึ่งหากแบตเตอรี่มีกำลังไฟอ่อน ก็อาจทำให้เครื่องยนต์สตาร์ทติดได้ยาก หรืออาจสตาร์ทไม่ติดเลย รวมทั้งอาจทำให้แบตเตอรี่เสื่อมสภาพเร็วกว่ากำหนดได้ ดังนั้นนะคะ การปิดแอร์ก่อนดับเครื่องยนต์จึงยังมีความจำเป็นอยู่ค่ะสำหรับรถยนต์รุ่นเก่าๆที่ไม่มีระบบหน่วงเวลาสำหรับเปิดแอร์นั่นเอง แต่สำหรับรถยนต์รุ่นใหม่ๆ ไม่จำเป็นจะต้องปิดแอร์ก่อนดับเครื่องยนต์ก็ได้นะคะ เพราะว่าจะมีระบบตัดการทำงานของไฟฟ้าส่วนต่างๆ รวมถึงแอร์ด้วยดังนั้นในขณะที่สตาร์ทเครื่องยนต์ ระบบจะทำการตัดกระแสไฟที่ไปเลี้ยงอุปกรณ์ไฟฟ้า ในช่วงเวลาที่มอเตอร์สตาร์ททำงาน เพื่อให้กระแสไฟไปที่มอเตอร์สตาร์ทได้มากที่สุดในระหว่างการสตาร์ททำให้ไม่เกิดไฟกระชากและไม่สร้างความเสียหายให้กับคอมเพรสเซอร์แอร์และเครื่องยนต์ค่ะ แต่แนะนำว่าควรปิดเพียงแค่ระบบ AC ทิ้งไว้ก่อนดับเครื่องยนต์สัก 2-3 นาทีนะคะ เพื่อเป็นการไล่ความชื้นออกจากระบบแอร์ เพราะการปิดระบบ AC เป็นการปิดระบบการทำงานเพียงแค่ในส่วนของคอมเพรสเซอร์แอร์ค่ะ แต่ในส่วนของระบบพัดลมจะยังคงเปิดทำงานอยู่นะคะ โดยอาจเร่งระดับความแรงของพัดลมขึ้นไประดับสูงสุด เพื่อเป็นการไล่ความชื้นออกจากคอยล์เย็นของระบบแอร์ ซึ่งวิธีการดังกล่าวนะคะ สามารถช่วยลดกลิ่นอับชื้น หรือกลิ่นไม่พึงประสงค์ภายในรถยนต์ รวมถึงช่วยลดโอกาสการเกิดเชื้อรา หรือการสะสมของฝุ่นและแบคทีเรียภายในช่องแอร์อีกด้วยค่ะและนี่ก็คือคำตอบเพื่อไขข้อสงสัยนะคะ ว่าตกลงแล้วเราจำเป็นจะต้องปิดแอร์ก่อนดับเครื่องยนต์หรือไม่ค่ะ ต้องขอบคุณ Mazda ด้วยนะคะ ที่ทำให้เรื่องของการใช้รถไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป หากคุณผู้ชมมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติม ส่งคำถามมาได้เลยนะคะ Inbox มาได้ทาง Facebook Mazda Thailand มิวจะรีบหาคำตอบมาให้ค่ะ วันนี้มิวและรายการ Drive It Easy สนุกขับ สนุกรู้ ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ